อ๋อ โอ้โห มีห้าฟอง นี่ ตาเอ ตาเอ ว่าไงคะ โผล่หน้ามาต้อนรับหมดเลยนี่ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน โอ้ ตัวนี้น่าจะ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวผู้
啊，你现在来回家，
เออตับลึตับลึเออ ตับลึตับลึ
你这气头来了。
เออ นี่เฉย โอ้โห นี่นะ เด็ดมาให้เลยนะครับ เจ้าของสวน สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกับช่อง The Youth Story อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนกกระยางนะครับ ซึ่งกำลังกกไข่อยู่ที่สวนของพี่ศรีมูลนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นู่นนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ พี่ศรีมูลบอกว่ามีนกกระยาง มาทำรังอยู่ที่สวนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อ๋อ ทำอยู่ริมสวนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปแล้ว ไหนอ่ะ อ๋อ เดินแล้วที่เซโลโลนี่ โอ้เป็นหนองน้ำนะครับตรงนี้ อ๋อ อ๋อ ก็มา อ่า ที่สวนมาถางสวนถางหญ้านี่แหละครับ พี่ศรีมูลเห็นนกบินออกไปนะครับ ก็เลยมาดูก็เห็นว่าเป็นรังนกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาชมกัน อ๋อ โอ้โห มีห้าฟอง นี่ ยังไม่อันนี้นะครับ ยังไม่ฟักเป็นตัว ตอนแรกผมนึกว่าฟักเป็นตัวละ มีแต่ไข่นะครับ ห้าฟอง นี่ ก็เป็นนก อากระยางนะครับ ก็มาทำรังอยู่ตรงนี้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับว่า รังนกกระยางทำแบบนี้ นี่นะครับ ก็เป็นรังของนกกระยาง ก็นกพวกนี้จะชอบกินปูกินปลานะครับ ก็จะอยู่ตามชายทุ่งชายสวนแบบนี้แหละครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นรังนกกระยางเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไข่ก็จะคล้ายๆไข่นกกระทานะครับ จะใหญ่กว่าหน่อยนึง นี่ อ๋อ โอเคครับก็เป็นไข่อยู่ผมนึกว่าจะเป็นลูกนะครับตอนแรก นึกว่าฟักออกเป็นตัวละ ยังไม่ฟักนะครับ
นี่แหละครับนี่ก็เป็นไข่ของนกกระยาง พี่สิมูลบอกว่าเป็นนกกระยางแดงนะครับ ก็กำลังฟักเป็นไข่อยู่ยังไม่เป็นตัวเอาไว้ฟักเป็นตัวเมื่อไหร่ผมจะมาแอบส่องแอบถ่ายมาให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะ ถอยไปก่อนนะครับรอชมตอนที่ฟักเป็นตัวแล้วผมจะมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับครับวันนี้ก็ หลังจากที่ กลับจากสวนนะครับก็ แวะมาเจอพี่ศรีมูลข้างทาง ก็คุยกันแป๊บหนึ่งพี่ศรีมูลบอกว่า มีรังนกอยู่ที่สวนนะครับ จะไปดูไหม ก็เลยได้มาดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นสวนของ พี่ศรีมูลนะครับ นี่สวยมากๆปลูกทั้งข้าวโพด มีปลูกทุกอย่างเลยนะครับข้าวโพดมะม่วง มีทุกอย่างเลย ทางด้านโน้นก็เป็นบ่อบ่อปลา โอ้นี่ครับตรงนี้ก็มีแก้วมังกร โอ้โหโอ้แก้วมังกรสุกแล้วนะครับนี่ นี่ครับลูกแก้วมังกรสวยมาก โอ้โหเยอะเลยนะครับตรงนี้ ปลูก ต้นแก้วมังกรไว้ นี่นะครับด้านนี้ก็จะเป็นคอกหมู หมูดำนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน นี่โอ้โผล่มาจากคอก ตาเอ ตาเอว่าไงคะ นี่โอ้โหสงสัยจะหิวแล้ว นี่ โอ้โหอันนี้เป็น น่าจะเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ท้องด้วย โอ้โห ตัวนี้ก็ เป็นตัว เป็นตัวเมียเหมือนกัน ตาเอ โอ้โหสงสัยจะหิวครับ ใครมาหาก็ โผล่หน้ามาต้อนรับหมดเลยนี่ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันโอ้ตัวนี้น่าจะอ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้ นี่ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ หมูดำ นี่เป็นตัวเมียตัวเมียสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ คอกหมูตรงนี้ก็ทำ สวยมากสะอาดมากเลยครับ นี่ น่าจะเพิ่งมาล้างเมื่อเช้า หรือว่าเมื่อบ่ายเมื่อกี้นะครับ ตาเอ๊ะหิวเหรอ หิวเหรอรอแป๊บนะเดี๋ยวเจ้าของจะมา ให้อาหารละ โน่นเจ้าของมาแล้วครับ นี่ นบุรอนทอเป็นอะไรเลย เออประมาณน่าจะสี่โมงแล้วอ่ะ อ๋อนี่ครับเจ้าของนะครับ นี่ต้นแก้วมังกร เป็นแก้วมังกรพันธุ์อะไรนะสีสีแดงเนาะ อ่าที่เป็นข้างในสีแดงนะครับแก้วมังกรอ่าพันธุ์พันธุ์นี้นะครับ อ๋ออ๋อมีทั้งสีขาวทั้งสีแดง อ๋ออันนี้มี ทั้งสีขาวสีแดงอันนี้เป็นสีขาวเนาะ อ๋อ นี่นะครับแก้วมังกร เอ็น เอ็นไซเห็นดอกนั้นนึมาได้เผลอบ้านยัง
哎，没得事。
เอ๊เข้าเดินในถนนนะ
错，那么，
อันนี้ชอบเลย
错，那么还没晓得来对呀，
เออตับลึตับลึเออตับลึตับลึ
你气头来了。
นี่เฉยโอ้โหนี่นะเด็ดมา ให้เลยนะครับเจ้าของสวน นี่นะครับโอ้โห ได้เลยสามลูก โอ้ตับลึตับลึ นี่นะครับทางสวนของ พี่ศรีมูลก็ ปลูกทั้ง ข้าวโพดนะครับแล้วก็มี ปลูกต้นไม้หลากหลายนะครับข้าวโพดต้นกล้วย นี่อันนี้น่าจะเป็นต้นอะโวคาโดหรือเปล่า มีต้นมะม่วง มีมะนาวก็มี โอ้ปลูกผสมผสานนะครับต้นไผ่ก็มี นี่นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูไข่นกกระยางแดงกันนะครับ ก็ยังเป็นไข่อยู่ยังไม่เป็นตัว เอาไว้ฟักเป็นตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแอบส่องมาแอบถ่ายมาให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ศรีมูลแล้วก็ภรรยาพี่ศรีมูลด้วยนะครับ ที่ให้แก้วมังกรมาสามลูกด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ